มีดอกไม้สวยๆขายนะคะพรุ่งนี้14วาเลนไทน์นะคะ14กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ค่ะมีดอกไม้สวยๆขาย พัทยายามเย็นนะคะวันนี้นะคะ พัทยายามเย็นนะคะวันนี้นะคะรถติดค่ะ FC ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ พัทยานาเกลือนะคะ ถ่ายไหมถ่ายไหม
นะ
จะถ่ายรูปเหรอ
ไม่คุยกับแฟนอยู่
พัทยายามเย็นคนเยอะจังเลยแล้วพี่พลอยมาดูดอกไม้ด้วยนะคะ ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย โย ไปสิไปเล่นดิ อยู่ในบ้าน ไปสิไปหาดิ
พี่รู้จักนี่ร้านนี้ไหม
ร้านอะไร
เนี่ย ร้าน อะไรเนี่ยสีเนี้ย Where is More Bar? บาร์
เป็นร้านอะไร
เป็นบาร์นี่ไง เนี่ยร้านนี้
โมลิบาร์ นาเกลือ ซอยอะไรอ่ะ เรา129ทางโน้นดิ
ทางไหน
นี่ทางนี้
29
เออเนี่ย looking เนี่ย I don't know ว่า same same เนี่ยแหละ
29
เราก็ไม่ใช่ว่ารู้นะจะให้รู้จักบาร์
ซอย 29อยู่ตรงไหนไม่รู้
ที่ทางนี้นี่ เราไม่ใช่ว่าเรารู้จักได้บาร์นี่ไม่ใช่ว่ารู้จัก อยู่ที่นี่ไม่รู้
ก็เห็นเขาบอกว่าซอย
ซอย29น่าจะใช่ บรรยากาศพัทยานาเกลือนะคะสวยงามนะคะ FC